สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับโอศักดิ์ชัยนะครับผมวันนี้เราจะมาติดตามนะฮะมันเทศมันหวานญี่ปุ่นเรานั่นเองนะครับ วันนี้ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ มาดู
จะถ่าย
อันนี้แบบปลูกในกระสอบนะครับ ทดลองปลูกเฉยๆมาดูว่ามันเป็นหัวไหมอันนี้ครบ3 เดือนแล้วนะครับ3 เดือน 10 วัน จะให้ดูผลงานนี่นะครับ ในกระสอบเรา
อันนี้ที่เก็บ
เห็นไหมครับ หัวมันเยอะเลย มองเห็นไหมนี่ครับนี่ อันนี้เก็บมาแล้วได้ อีก นี่นะครับ อันนี้มันหวานญี่ปุ่นเรานะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะได้ กี่หัวกันแน่นะครับ ปลูกใน ถุงกระสอบฮะปลูกในถุงกระสอบ มาลุ้นดูกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ปลูกประมาณ2 แถวนะครับ ข้างบ้านเนี่ยฮะอันนี้ใกล้แล้วครับ อันนี้ก็จะ ได้เวลาละ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะได้เก็บเกี่ยวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อันนี้ปลูกไว้ทานเองนะครับ ปลูกไว้ทานเองปลอดสารพิษนะครับ ข้างบ้านของเรานะครับ แต่อันนี้ผมปลูกในกระสอบนะครับ เนี่ยในกระสอบนะ มาดูนะครับ
ก็เอากรรไกรตัด
จะเห็นไหม นี่ แต่คิดว่าน่าจะ หัวเยอะมากๆเลยนะครับ ดูจาก ที่เราเห็นแล้วเนี่ย กระสอบนี้ผมปลูกไป5 กิ่ง5 ยอดนะครับ5 ยอด เสียบไป5 ยอดเองนะครับ เสียบไป5 ยอดเอง ต่อเลยโอเค นี่นะครับกำลังขุดมาหน้าได้อีกแล้วหัวหนึ่ง ครับดึงเลยครับดึงเลย
ไม่อยากดึงกลัวมัน
อันนี้ดินผสม มีขุยมะพร้าวด้วยนะครับมีขุยมะพร้าวมีปุ๋ยคอกนะครับที่ใส่ตอนแรก ดูครับดูหัวใหญ่มาก นะมีปุ๋ยคอกนะครับมีขุยมะพร้าวนะครับทำให้มันร่วนซุยนิดนึง นะครับ
หักแล้วมั้ง
โอ้อันนี้แกะออกเลยครับเด็ดออกเลยเด็ดออกเลย อันนี้ปลูกอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ ปลูกข้างบ้านนะครับ นะฮะถ้าใครไม่มีพื้นที่แล้วก็ปลูกเล่นๆนะครับ เป็นกิจกรรมยามว่างนะครับดูสิครับหัวนี้ ไหนล่ะ
มันติดกระสอบมันนะ
ใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม นี่ฮะใหญ่มาก เท่าแขนเลยครับเท่าแขนเลย
มีข้างล่างด้วยนะนี่
เยอะเลยครับ
เยอะอยู่นะ
เอาออกเลยครับเด็ดออกเลยเด็ดออกเลย
มันต้องเอากระสอบมันนี้ออกก่อน กลัวมันหักไง
ดูเลยครับดูสิครับดูสิครับท่านผู้ชมโอ้ ว้าวอันนี้ได้มาทั้งพวงเลยอันนี้
อันนี้อันเล็ก โอ้ยระวังพลิกพลิกพลิก
มันจะ ทีๆกันหน่อยนะครับทีๆกันหน่อย แต่ก็โอเคนะมีหัวเล็กหัวใหญ่ผสมกันนะครับ หัวเล็กหัวใหญ่ผสมกันนะครับเห็นไหม โอเค เก็บวางที่นอกก่อน ครับเยอะเลยครับเนี่ย อันนี้ต้นหนึ่งอันนี้กิ่งหนึ่งนะครับ ปลูกประมาณ น่าจะ5กิ่งนะครับ5ยอด5ยอด กระสอบนี้ผมปลูก5ยอดนะครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆดึงลองดูครับลองดูว่าจะได้เยอะไหม ผมว่าตัวนี้น่าจะใหญ่มาก น่าจะได้เยอะเลย ว้าว คนละกิ่งตัวนั้น โอ้ ท่านผู้ชม ว้าวดูครับดู โอ้โห
ต้องตัดกิ่งนี้ออกก่อน
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
ก็ไปเลยค่ะ
โอเค วางไว้ก่อนครับ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนลุ้นนะฮะลุ้นมาลุ้นด้วยกัน ยังกระลุ้นหวยเลยนะครับยังกระลุ้นหวยเลย อันนี้ก็อีกกระสอบหนึ่งนะครับยังไม่ได้ทำการ เก็บนะครับเก็บกระสอบนี้ก่อนนะฮะ เก็บกระสอบนี้ก่อน ปลูกทานง่ายๆนะครับปลูกทานเองปลอดสารพิษนะครับ เป็นกิจกรรมด้วยกิจกรรมยามว่างนะครับว่างๆเราก็มีเวลา ว่างๆเราก็ปลูกทานกันเองนะครับ ซื้อเขาก็โลละหลายตังค์นะครับ อันนี้เป็นกิจกรรม ปลูกสวนครัวเราเองเลยนะครับดูครับ ข้างล่างนี่ก็เต็มเลยนะเนี่ย ข้างล่างก็มีนะครับโอ้ยหัวใหญ่มากหัวสวยเลย มันแทง อู้นี่ใหญ่มากครับ ผมว่านึกว่าตะข้าวโพด โอ้แม่บ้านผมสุดยอดเลยครับพลังเยอะ <laughs> แกรอเวลานี้มา3 เดือนกว่าครับแกจะดูว่าผมมีปัญญาปลูกไหม <laughs> วันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชม ว้าวอุ้ยหักอันนี้หักครับ
เลยอ่ะ เสียดายจัง
โอ้อันนี้หัวใหญ่มากดูครับดู โอเค โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับปลูกหลายอย่างนะครับ ปลูกไว้ทานเองนะครับ ผักสวนครัว มีข้าวโพดนะฮะก็ปลูกไว้อย่างนิดละหน่อยนะครับไว้ดูนะฮะ ก็จะมีองุ่นนะฮะองุ่นข้างบ้าน ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ก็ปลูก อันนี้มะนาวนะครับปลูกมะนาว อันนี้ปลูกมะนาวไว้นะครับ ดูครับดู เริ่มแทงช่อดอกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นบ้านนะครับ พื้นบ้านนี่ก็เป็นมะม่วงเขียวสามรสนะครับ โอเค นี่ก็มีทุเรียน อันนี้ต้นทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียนปลูกไว้ ให้ร่มเงาด้วยนะครับ ก็เผื่อมัน ได้ผลผลิตเนาะ นะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับเผื่อได้อัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ โอ้ กลับมาดู มันหวานญี่ปุ่นเราต่อนะครับ เยอะมากเลยครับ นี่แค่กระสอบเดียวนะครับ เนี่ยยังไม่หมดนะครับ อยู่ข้าง เนี่ยครับ เต็มเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ